คำสอนพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี สู่โสดาบัน จงอย่าคิดว่าเราจะสร้างความดีกันแค่ความดีสามัญ หรือที่เรียกกันว่าทำเป็นแค่อุปนิสัยอันนี้ไม่ควร มันจะเป็นการขาดทุนเกินไป ในการที่จะบำเพ็ญความดี อารมณ์ของเราก็ควรจะคิดว่าอย่างเร็วที่สุดเราจะต้องตั้งอยู่ในพระโสดาบันอย่างต่ำ เพราะว่าพระโสดาบันแบ่งออกเป็น3ขั้นคือ เอกพิชี มีอารมณ์เคร่งเครียดเป็นพระโสดาบันละเอียด 2. โกลังโกละ เป็นพระโสดาบันอย่างกลาง 3. สัตตะขัตตุง เป็นพระโสดาบันอย่างหยาบ อย่างที่เร็วที่สุด เราควรจะคิดว่าภายใน3เดือน 6เดือน หรือ1ปี เราจะทรงอารมณ์ความเป็นโสดาบันไว้ให้ได้ นี่ควรจะตั้งใจอย่างนี้ อันดับแรก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทมีอารมณ์จิตคิดไว้เสมอว่า เราจะไม่สนใจกับจริยาของบุคคลอื่น ถ้าจิตเราไม่ยุ่งกับเขา ก็แสดงว่าเรานิยมอบายภูมิอย่างนี้ไม่ต้องมีใครแช่ง ไปเองแบบสบาย ประการต่อไป เราตั้งใจไว้เสมอว่าจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ พระมีศีล227บริสุทธิ์ เณรมีศีล10บริสุทธิ์ ฆราวาสมีศีล5บริสุทธิ์นะ มันบริสุทธิ์ยาก ถ้าอารมณ์ใจเราต่ำ ถ้ามีอารมณ์เลว ศีลจะบริสุทธิ์ได้ ต้องมีอารมณ์เยือกเย็น คือมีอารมณ์เป็นน้ำ ต้องมีใจประกอบไปด้วยความรัก เห็นคนและสัตว์เป็นที่รักของเราทั้งหมด ธรรมที่จะทำให้คนเป็นพระโสดาบัน มันเหมือนกับของเด็กเล่น คือเป็นของทำง่ายๆ มีพรหมวิหารสี่ประจำใจ เราก็เป็นพระโสดาบันได้แบบสบาย ถ้าเรามีความฉลาด แต่ถ้าหากว่าเราโง่ ปล่อยให้จิตเป็นทาสของกิเลส ยังมีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่น อยากจะพิฆาตเข่นฆ่าทำลายบุคคลอื่น ให้มีความทุกข์ ขาดความเมตตาปราณี มีอารมณ์อิจฉา มีอารมณ์หวั่นไหวในกฎของกรรม อันเป็นสิ่งธรรมดา อันไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ อย่างนี้จะป่วยการกล่าวไปใหญ่ถึงพระโสดาบัน แม้แต่เราจะเป็นคนยังเป็นไม่ได้ สังโยชน์ที่เราจะละเข้าถึงพระโสดาบันนั้นก็คือ 1. สักกายทิฏฐิ พิจารณาว่าอัตภาพร่างกายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา สำหรับข้อนี้เราตัดกันแต่เพียงเบาๆ ก็หมายความว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเราจะต้องตาย เราไม่ประมาทในชีวิต คิดไว้เสมอว่าความตายอาจจะมีแก่เราได้ทุกขณะ ไม่ใช่ว่าวันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ คิดถึงความตายไว้เป็นปกติว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้ เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องตายเดี๋ยวนี้ เราก็ต้องรวบรวมกำลังใจสร้างความดี เผื่อว่าเมื่อตายแล้วจะได้ไม่ตกอยู่ในอบายภูมิ สังโยชน์ที่สอง ท่านบอกว่า วิจิกิจจา เราใช้ปัญญาพิจารณาพระธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะเรื่องศีล ใช้ปัญญาพิจารณาศีลห้าประการว่าเราต้องการให้บุคคลทั้งหลายมีศีลห้าเพื่อเรา แล้วเราล่ะ เป็นผู้มีศีลเพื่อบุคคลอื่นไหม ในเมื่อเราไม่ต้องการ เราก็ใช้ปัญญาสิ อย่าทำเป็นควายควาย คิดว่าเราไม่ต้องการอย่างนี้แล้ว คนอื่นเขาต้องการ รวมความว่าคนที่มีกายชั่ว มีวาจาชั่ว มีสติชั่ว มีค่าไม่เท่าสัตว์เลี้ยง เพราะว่าสัตว์ตายแล้วเกิดเป็นสัตว์ใหม่ หรือมิฉะนั้นก็เกิดเป็นคน มิฉะนั้นก็เกิดเป็นเทวดา แต่คนที่มีกายชั่ว วาจาชั่ว มีอคติชั่ว ตายแล้วลงนรก ถ้าชั่วมากถึงอเวจีมหานรก พวกเรามีความต้องการไหม ถ้าต้องการก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะที่นี่ไม่ต้องการ คนที่เกิดเป็นคนแล้ว แต่ว่าทำตนเพื่อความเป็นสัตว์ และเลวยิ่งกว่าสัตว์ เป็นอันว่าเราต้องประณามตัวแบบนี้ อัตตานา โจทยัตตานัง พระพุทธเจ้าทรงเตือน และสำนักนี้พูดอยู่เสมอว่า จงเตือนตนรู้ตนอยู่เสมอ ในเมื่อมันหาความผิดไม่ได้ ละมันก็ดีเอง ถ้าไม่มีชั่วละมันดี นี่เป็นอันว่า สีลัพพตปรามาส อันนี้เราก็หันไปอีกทีถึงองค์ เมื่อกี้เป็นสังโยชน์ บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันมีอารมณ์อย่างนี้ 1. เคารพในพระพุทธเจ้า 2. เคารพในพระธรรม 3. เคารพในพระสงฆ์ แล้วก็มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส สำหรับพระมีศีล227 บริสุทธิ์ สำหรับเณรมีศีล10 บริสุทธิ์ แต่ตอนนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่ได้พระโสดาบัน อาจจะเรียกว่ากัลยาชน ทีนี้ถ้าบุคคลผู้นั้นเขามีกำลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งว่า ที่เราเคารพในพระพุทธเจ้า เราเคารพในพระธรรม ยอมเคารพในพระสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์อย่างนี้ เรามีความประสงค์อย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้าอารมณ์ใจเข้าอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้ เป็นพระโสดาบันแน่ คำสอนหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ในตอนที่หนึ่งก็มีเพียงเท่านี้ คัดลอกและตัดตอนมาจากทางเข้าสู่พระนิพพาน ตอนพระโสดาบัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง